กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันกับ Monkey King วันนี้พบกันมาที่970นะจ๊ะก็ไป bet สัก50ละกันเพื่อนๆมาเกมนี้ไม่ได้เจอกันนานโขนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ขอมาซ้ำกันหน่อยละกันนะคะสำหรับเกมนี้อุ้ยลิ้นกระดกเลยจ้า scatter โอ้โห มาดีมาดีไม่ได้เจอกันนานนะคะทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ ไม่ได้เจอกันนานทักทายกันนิดนึง scatter ฉ่ำแมวอะ เริ่มเลย8หมุนจ้ะ ไปค่ะ ชึบชึบ มับเขาให้หนึ่งทีก่อนเลย ขอเป็น โอ้โหอะไรเนี่ย ป๊าด ปัตติก้อย ขอเจหนึ่งค่ะ โอ้โหคุณพระ ป๊าดติก้อยมับเขาให้ครับผมขออีกทีค่ะ เจ็บแมวจ้า เจหนึ่งนะโอ้โหได้คิวอ่ะ ไปต่อ มับขอเป็นเอ สวยค่ะ เจสามไหมล่ะ โอ้โหน้ำเต้ามาว่ะ โหถังกระมังตั้งเด ไปกันต่อค่ะ ชุบชุบ ขอคิวสามไหมล่ะ อะไรอ่ะ ขอหน่อย มับ โอ้ยเจ้ากุ๋ย จะมารุกกุ๋ยโอ้ย เอียงวัว อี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 เอียง โอ้โหได้ชุดเอสวยมาก ขอชุด JQ ไม่มี <laughs> จะเจจะคิวก็ไม่มี อ่ะเพื่อนๆ แต่หมุน5,100ถือว่าเริ่มดีขยับไปสัก400มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โหไม่ได้เจอกันนมนานนะฮะ ตอนนี้นมยานไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ scatter เข้าอ่ะ นี่ต้อนรับกันอย่างสวยงามนะจ๊ะ สาดไปอีก8หมุนค่ะที่รักค่ะ ไปค่ะอีก8หมุนค่ะ ไปหน่วงๆอึ๊บ ได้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  อ้าวอะไรกันครับเนี่ย มับเข้าให้อะไรอ่ะน้อยไปนิดนึงขอใจหนึ่งได้ไหม โอ้โห น่าจะต่อยอดกันไปหน่อย นี่ไงเจอ ดอกนี้เขาให้ดอกบัวคู่ <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้นะ อีก5ทีที่รักโอ้โหโบฉันก็ใหญ่เกินไปหรือเปล่าใหญ่เกินหน้าเกินตาเอไปทีนึงมาดิใหญ่เกินหน้าเกินตามากแม่ ป๊าบไปดิ12,000โอ้โหพอเราเล่นเด็ดหนักมันก็ ถือว่า มาเร็วนะขึ้นเร็วนะเพื่อนตอนนี้ 35,000แล้ว คะอุ้ยดักบวกคู่ นี่แน่คูณ7ด้วย4,200ค่ะขอคิวขอ ไม่ให้อะไรทั้งนั้น นับอุ้ยได้ชุบเองทีหนึ่งขอคิวหน่อยครับผม บาทตีถอ วันนี้จบกันไปที่ครึ่งแสนนะคะกับเกมที่เราไม่ได้เจอกับเขามานานมากวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะบาย